สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮามาทางภาคเหนือของประเทศเดนมาร์ก ตอนนี้เฮามาสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก อยู่เมืองสกาเกนเนาะ นักท่องเที่ยวก็มาหลาย เพราะบรรยากาศหน้าฮ้อนนี่ ฮ้อนคักอีหลีพี่น้อง นี่ เฮาก็เดินทางมาจากโคเปนเฮเกน เดินทางมานี่ครับ มาแล้ว อันนี้ก็คณะลูโทนี่ นี่ คณะลูโทมานี่ครับ
รู้หลายหลาย บ่รู้เรื่อง รู้หลายโพด
นี่ ลูโท ลูโทมาแล้วนี่ ลูโทพาเที่ยวเบิ่งถือกล้องนี่ มืออาชีพเด้นี่ ลูโทนี่ ไป นี่รถมาแล้ว นี่ นี่รถมาแล้ว นี่เห็นแล้ว นี่รถนี่ นี่รถไถมาแล้วนี่ เฮาสิย่าง เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนปะ นี่ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งร้านค้าก่อน อันนี้ก็เป็นรถวัง เอาพูดภาษาสุรินทร์หน่อย ว่าเราอยู่ไหนนี่
หน่วยนาวะ โนเวสแกนค่ะ
อยู่เมือง อยู่สแกนนะ
จ้า
อยู่ทางภาคเหนือสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก อันนี้ก็คนอุดร สาวอุดร
สวัสดีค่ะ คนอุดรเด้อค่ะ งามบ่ค่ะ
คนอุดรนี่ เป็นรถนำทะเลทราย เฮาก็ต้องสิได้นั่งรถไปนี่นะนี่ รถทะเลทรายเด้อนี่ นี่ เดี๋ยวเฮาไปเข้าห้องน้ำก่อน เอ็ดนั่นเลยกับเขาท่าเฮาอยู่แล้ว เพราะว่าเฮามีโตเด้ อันนี้ก็คนที่สิไปขึ้นรถเนาะ
สามคน
นี่ นี่ เดี๋ยวเฮาสิไปขึ้นรถจั่งขึ้นเนาะพี่น้อง ปะ ตอนนี้เฮากำลังสิขึ้นรถไปเมืองสกอเกน เออ ผิด ไปจุดศูนย์กลางแกรน บ่อนสุดแผ่นดิน เขาเอิ้นว่าสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์กเนาะ เพราะว่าต่อไปนั้นก็สิเป็นทะเลแล้ว นี่เฮาเดินทาง เดี๋ยวเฮาสิมาขึ้นรถ อันนี้ก็คือรถของเฮือนักท่องเที่ยวได้ขึ้น เพราะว่าเป็นทะเลทราย เป็นทะเลทราย เขาก็สิมีรถบริการ นี่ รถบริการปะ เว้าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งก่อนราคาในการขึ้นรถไปเบิ่งสถานที่จุดสุดท้ายของแผ่นดินใหญ่ของประเทศเดนมาร์ก หลังจากนั้นก็สิไปเป็นทะเล นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ อันนี้ก็คือค่ารถผู้ใหญ่ 35 โครน ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 150 160 อันนี้ก็เด็กน้อยเนาะ นี่ อันนี้ก็รถที่เฮาสิขึ้นนั่งไปเบิ่ง เดี๋ยวเฮามาซื้อตั๋วก่อน นี่เฮากำลังซื้อทิกเก็ต นี่เฮากำลังซื้อทิกเก็ต นี่เพิ่นกำลังสิกดตั๋ว เพื่อที่จะสิเดินทางนั่งรถไถไปเบิ่งแกรน นี่มาแล้ว มาแล้ว นี่มาแล้ว กำลังกดตั๋ว เดี๋ยวเฮาหลบก่อน เดี๋ยวคนสิเห็นบัตร ATM เนาะ เพราะว่ามีเงินหลายร้อยล้าน <laughs> นี่ นี่ ซื้อรหัสก่อน เดี๋ยวเฮากดตั๋วก่อน หลังจากเฮากดได้แล้ว เฮาจั่งสิขึ้นรถ กะสิ่งที่เฮาสิไปนี่ก็คือเป็นเขาเอิ้นว่าบ่อนจุดแม่น้ำสองสีมาประจบเดียวสามประเทศมาร่วมเดียวอยู่บ่อนหั้นเลย ทะเลโอ้เป็นตาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำเดียวว่าสิงามมีงามเนาะเฮาก็เพิ่งมาเทื่อแรก
คอยบินเล่นมันคอยก่อนเดี๋ยวให้มันออกมา
นี่ นี่ อันนี้ก็เป็นรถไถ เพราะว่ามันไปทะเลทรายเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้โตแล้วไปะย่างไปขึ้นรถบัดนี้ นี่ อันนี้ก็ไกด์ท้องถิ่น <laughs> มาแต่ไกลพี่น้อง มาแต่สุรินทร์กับอุดร เออไปเดี๋ยวเฮาขึ้นแล้วนี่ อันนี้ก็รถแป้นๆ ตอนนี้เรากำลังสิเดินทางไปเบิ่งแหลม จุดสูงสุดแผ่นดินใหญ่อยู่เมือง skagen ทางภาคเหนือของประเทศเดนมาร์กนะตอนนี้เรากำลังนั่งรถไถ รถไถโค้ง อันนี้ก็ลูกทัวร์ของเราอยู่บนรถไถด้วยนี่ไปละอันนี้ก็คนเก็บตูขอปีแน่ขอปีแน่ <laughs> พระเจ้าขอปีแล้วอยู่ไซปี เตรียมปี้แล้วว่าเขาขอปี้แล้วนี่อยู่นี่รับเป็นเงินสดแล้วก็พร้อมเงินบัตรเครดิตพร้อมนี่ครับ อันนี้ก็พนักงานเก็บเงินนี่บรรยากาศเทิงรถครับรถไถเข้าผู้สาวพี่น้องผู้สาวนี่เขาเจ้ากำลังขายโตขอปี้แน่เนาะนี่ขอปี้แน่นี่ก็เรากำลังสิเข้าจ่ายเป็นบัตรเครดิตแล้วเข้าสามคนพี่น้องเข้ามาเที่ยวสามคนนี่เข้าจ่ายแล้ว นี่บัตรเขาได้แล้วนี่เก็บบัตรแล้ว นี่เขาก็สิเอาบัตรให้เราอันนี้ก็ข้างๆพี่น้องข้างๆที่เฮาสิไปเบิ่งจุดสูงสุด จุดพรมแดนแผ่นดินใหญ่ เขาเอื้นว่าอะไรจุดสุดท้ายของแผ่นดินใหญ่ จุดสุดท้ายของแผ่นดินเนาะแกนเขาเอื้นว่าแกนเนาะภาษาไทยเขาเอื้นแกน แกนคือใจกลางสองแม่น้ำมากระทบเดียวนี่กำลังเดินทางกำลังนั่งรถไป อันนี้กับบรรยากาศรอบป่าทางป่าโอ้นี่ครับคณะทัวร์เฮามาจากสุรินทร์กับอุดรนี่มาแล้วนั่งไป โอ้มีนี่ครับมีแต่ป่าด้วยนี่น้อง น้ำท่วมเหรอ น้ำท่วมเสยพี่น้อง โอ้ย นี่ นี่เบิ่งแน่ ฝนตกน้ำท่วมเสย พี่น้องเบิ่งโลด น้ำท่วมเลยนี่ ดีนะเฮานั่งรถไถ พุ้นน่ะ น้ำท่วม น้ำท่วม ลุโทได้นี่ อันนี้เดนมาร์กเด้พี่น้องนี่ มีแม้นแถวอุดรแถวสุรินทร์ได้นี่ นี่ข้างหน้าพุ้นพี่น้อง ไกลๆ พุ้น ไกลๆ สุดแผ่นดิน นอกเหนือนั้นก็สิเป็นทะเลแล้วพี่น้อง ที่เฮามานี่ก็ย้อนว่าเมืองสกอเกนนี่เป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวพี่น้อง เป็นแม่น้ำสองสีมาประจบเดียว ระหว่างสามประเทศพี่น้อง มีสวีเดน นอร์เวย์ แล้วก็เดนมาร์ก แม่น้ำมาประจบเดียวอยู่ตรงกลางตรงนั้น เขาเอิ้นว่าแกน แกน สงสัยฝรั่งไปเที่ยวอีสานเนาะ ก็เลยฮู้จักคำว่าแกน เฮาก็เลยมาเที่ยวมาเบิ่งว่าแม่น้ำสองสีมาประจบเดียวมันเป็นแนวเลย นี่เฮาก็นั่งรถไถ จ่ายค่าบัตรมาแล้ว โอ้ คนก็มาส่องนกหลายนี่ ที่เขาเจ้ายืนคือเขาเจ้าส่องนกเด้อพี่น้องนะ ว่างหลายเนาะฝรั่งนี่
जहाज है यार, पानी का जहाज। चलो अंजलि, शिप में बुक करो।
ये दोस्त है, दोस्त ही किधर मिल रहा है? दोस्त ही किधर मिल रहा है?
น้ำไม่ลดเลย เหรอ
बच्चे सवाल बोल रहा।
ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ปะ เฮากะสิลงเด้บัดนี้ อันนี้คือนักท่องเที่ยวนี่ ฮอดแล้ว บ่อนที่เฮามานี่ก็คือสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์กเนาะ เขาเอิ้นว่าแกน แกน แกน แม่น้ำสองประเทศ สามประเทศมาประจบเดียว ทะเลสองทะเลมาประจบเดียว ปะ เดี๋ยวเฮาย่างลงไปเบิ่ง อันนี้ก็คือไกด์เฮา ไกด์ก็มีค่อยเว้าดอก ไกด์ก็ อ๋อ มันข้างหลังแล้ว เอ้า ไกด์ไปทางไหนไกด์ เอาพาเดิน เดิน เดิน เอาไกด์ พาย่าง เอาข้างหลังดีกว่า เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลงข้างหลังเนี่ย เอาฟังจังสิงาม ไป ไกด์ลงข้างหน้านี่ ไกด์เฮาลงทางพี้ เดี๋ยวเฮาลงทางพี้ก่อน ฮอดแล้ว นักท่องเที่ยวก็มาหลาย มาเบิ่งอันสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก นี่ ฮอดแล้วพี่น้อง นี่ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว สุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก ปะ ย่าง เขาเอิ้นแกนเนาะพี่น้องนี่ นี่ <laughs> นักท่องเที่ยวฝรั่งก็หลาย นี่เด้ รถที่เฮานั่งมานี่ รถทะเลทราย ย่างมาไม่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันทะเลทราย ทะเลทรายหลาย <laughs> นอท็อป เอาไกด์แนะนำหน่อยไกด์
พับขากางเกงอยู่ อย่าเฝ้า
<laughs>
ไฮ สวัสดีค่ะ
ไกด์ ไกด์ ไกด์แนะนำหน่อยไกด์ อันนี้คือเรามาที่ไหนนี่
สแก
สแกเนาะ ภาษาเขมรไม่ใช่นะ
เหนือสุดของประเทศเดนมาร์กค่ะ
อ๋อ เหนือสุดของประเทศเดนมาร์กเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่ง อันนี้เขาเจ้าว่า โอเค ไป เฮาย่างไปเบิ่ง เขาเอิ้นว่าสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก ข้างพุ้นก็สิเป็นทะเลเนาะ เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่ง อันนี้ก็ทะเลทราย กำลังย่าง
ทะเลทราย
ไกด์ก็มาสองภาษาเด้ มีภาษาทางโปรตุเกส <laughs> จังหวัดสุรินทร์พุ้นละ อันนี้ก็ไกด์จากจังหวัดอุดร แต่มีค่อยเว้าดอกไกด์กะ
ถ้าถูกเขานี่มาเว้าคักเด้อ
<laughs> ย่างไปนี่ บรรยากาศรอบๆ นี่ โอ้ นักท่องเที่ยวก็หลาย นี่
ถ่ายภาพแล้วส่งมาให้ด้วยนะคะ
ได้ ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเรื่อยๆ นี่
แต่ภาพมืด เดินต้องไปอยู่ฝั่งนู้น มันสว่าง
นี่กำลังย่างไปพี่น้องนี่ กำลังสิไปสุดแผ่นดิน โอ้ สุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์กนี่ แม่น้ำ สองแม่น้ำมาประจบเดียว เกิดเป็นคลื่นตีเข้าหาเดียวพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่ง เฮากำลังสิไปบ่อนสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์กพี่น้อง ทางพุ้นก็สิเป็นเลอแล้ว นี่ มีขี้ดินอีกแล้วพี่น้อง ไปทางพุ้นก็สิเป็นทะเลอย่างเดียวเลย นี่คือที่สุดแผ่นดินเลยเด้พี่น้องนี่ สุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก นี่ เฮากำลังสิมาบ่อนสุดแผ่นดินเลย ไป ย่างไปเบิ่งเลยๆ มาเบิ่งนำเดียวพี่น้องนี่ ครั้งหนึ่งในชีวิตเฮาได้มาเที่ยวเมืองสกอเกน ทางภาคเหนือของประเทศเดนมาร์ก สุดแผ่นดินใหญ่ หลังจากนั้นก็สิไปเป็นทะเล อันนี้ก็บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้องนี่ หน้าฮ้อนนี่ คนก็ทยอยทยอยมาเรื่อยๆ โอ้ ไป เดี๋ยวเฮาย่างเข้าไปเบิ่งนำเดียว นี่ อันนี้ก็คือทะเลสองทะเลมาประจบเดียวเด้อพี่น้องนี่ คลื่นมันก็สิตีเดียว นี่เห็นบ่นี่ สังเกตเบิ่งนี่ นี่ เดี๋ยวสิพาย่างมาเบิ่ง นี่ เห็นบ่นี่ คลื่นมันตีเดียว เห็นบ่พุ้นน่ะ คนเดิน คนย่างลงไปลึกๆ พุ้นน่ะ ฝั่งซ้ายก็คลื่นซัดเข้ามา ฝั่งขวาก็คลื่นซัดเข้ามา ทะเลก็เลยตีเดียวนี่ โอ้ บรรยากาศสุดแผ่นดินแล้วนี่ เฮาได้มาเหยียบสุดแผ่นดินของประเทศเดนมาร์ก อยู่เมืองสกอเกน เฮาเหยียบก่อน เฮาเหยียบก่อน เฮามาสุดแล้ว เฮาได้เหยียบแล้ววันนี้ นี่ เบิ่งเอารถคลื่นนี่ นี่ เห็นบ่นี่ นี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ คลื่นทะเลมันตีเดียว ให้สังเกตเบิ่ง นี่เห็นบ่นี่ คลื่นทะเลมันตีเดียว นี่ นี่ เฮามาฮอดบ่อนสุดแผ่นดินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศรอบทะเล ทะเลสาบ สองทะเลมาประจบเดียวก็เป็นคลื่นมากระทบเดียวนี่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ คนก็สิมาเที่ยวมาเบิ่งหลาย เพราะตอนนี้มันเป็นหน้าฮ้อนเนาะ ตอนนี้น้ำขึ้นพี่น้อง นี่เห็นบ่ ทะเลมาประจบเดียว โอ้ คนมาเที่ยวหลายพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเลยแหละ นี่บรรยากาศรอบๆ ถ่ายให้พี่น้องได้เห็น พี่น้องได้เบิ่ง ไป เดี๋ยวเฮาย่างไป ไปเทิงๆ ปะ เดี๋ยวเฮาย่างไปขึ้นรถ ตอนนี้รถกำลังสิมา นี่กลางทะเลทรายเด้พี่น้องนี่ นี่รถกำลังสิมา นักท่องเที่ยวกะมาเบิ่งคือเดียว ตอนนี้เฮากำลังสิกลับเนาะพี่น้องเนาะ กลับไปอีกบ่อนหนึ่ง กำลังแดดฮ้อน เฮามาเช้าเฮายังได้เปรียบอยู่ คันมาสายนี่แดดฮ้อน <laughs> รถมาแล้วนี่ รถนำนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเบิ่ง <laughs> อ้าว สวัสดีครับ โอ้ย เอามาดูกันเหรอ มาดูกันเหรอ
ฮะ
มาดูแหลมกันเหรอ
ค่ะ
โอเค เอาเที่ยวให้สนุก
ค่ะ มากับใครคะเนี่ย
มากับหลายคนอยู่ อ๋อ มากับคณะ ครับผม มานี่ก่อน ถ่ายภาพก่อน นี่ไง ได้แล้ว เป็นภาพกลับ เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นไปบ่อนชมวิวก่อน อันนี้ก็เป็นภูเขาเกือบที่สูงที่สุดในเดนมาร์กละ <laughs> อันนี้ก็คณะทัวร์เฮาเด้นี่ เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นไปเบิ่งจุดชมวิวก่อน หลังจากนั้นเฮาก็สิมาถ่ายภาพตรงนี้เนาะ นี่ทางขึ้นมิวเซียม ทางพี้เด้ มิวเซียมไปทางพี้
ไปคุณมิวเซียมดีกว่า
แต่เฮาสิย่างขึ้นไปบ่อนชมวิว ย่างขึ้นภูเขาเด้นี่ สูง ภูเขาส่ำนี้ก็นักท่องเที่ยวก็มาหลาย คันแม่นบ้านเฮานี่โพนคักๆ แล้วนี่ ไป เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นทางเทิง อ้อเยาะทัวร์ ชะโงกทัวร์ ไปแต่ละบ่อนมีฮอดนาทีจักหน่อยเว้ย อันนี้งาม อันนั้นงาม แล้วก็ผ่าน
มันเป็นหุบเขาอะ จะเห็นดิ
ไป <laughs> โอ้ย ไป เหว นี่นี่พี่น้องนี่ นี่ป้ายนี่ นี่เขาเจ้ามาเบิ่งแมวน้ำ นี่ส่องแมวน้ำ นี่แม่น้ำที่มากระทบเดียว นี่แมวน้ำ นี่คือไกด์
หนูนก
<laughs> หนูนก ไป เดี๋ยวเฮาย่างขึ้นไปเทิงๆ
โอ้ย ขโมยขาคือกันเนี่ยล่ะนี่
เออ
โอ้ เกงเปียกเหรอ เกงขาเปียกจ้า ตัวเดินน้ำมันพัดมาปุ๊บปุ๊บ
อ๋อ ทางลัด นี่ไงถ้ำนี่ เขาเจ้าไปเบิ่งถ้ำ นี่ เทิงๆ นี่ พี่น้องนี่ เทิงๆ นี่ บรรยากาศนี่ อันนี้ก็เป็นดาว โอ้โห เป็นกองทัพพี่น้องขึ้นมาเทิงๆ นี่ พุ้นน่ะ เห็นบ่พุ้นน่ะ รถนักท่องเที่ยว